การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้านคือ มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ประชารัฐบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 115/1 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนผู้บริหารและครูรวมทั้งหมด 30 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 20 ห้องเรียน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสืบพงษ์คนหลัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง จากวิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางการศึกษา มีคุณธรรมตามลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความปลอดภัยในโรงเรียน และให้โอกาสในการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อย่างต่อเนื่อง จากวิสัยทัศน์ โรงเรียนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการโรงเรียน ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน มีการจัดทำโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีระบบฐานข้อมูลศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครอง และช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำเป็นคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานสำหรับครูประจำชั้น ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 มีการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา และวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน เพื่อร่วมกันวางแผนปรับปรุงพัฒนาดำเนินงาน เน้นการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง จากชุมชน องค์กร ประชาคม ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ภายใต้รูปแบบการบริหารแบบ โรงเรียนของชุมชน ชุมชนของโรงเรียน ซึ่งมีจุดเน้นของรูปแบบที่สำคัญ โดยใช้ One Up Model นั้นเป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียน และเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีศีลธรรมจริยธรรม เป็นคนเก่งของสังคมและประเทศชาติ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการศึกษาแนวคิดทฤษฎี และประสบการณ์ในการบริหารโรงเรียน ทำให้ได้รูปแบบการบริหารโรงเรียน ที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ในการดำเนินงาน ทำให้การดำเนินการบริหารจัดการศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย จากนโยบายการบริหารและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อทำระบบสารสนเทศของโรงเรียน เช่น ข้อมูลนักเรียนรายบุคคลใน DMC และข้อมูลพื้นฐานด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว การคัดกรองเด็กพิเศษ การตรวจสอบสารเสพติดนักเรียน การคัดกรองด้านพฤติกรรม SDQ ด้านความฉลาดทางอารมณ์ EQ กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการด้านต่างๆ จากการบริหารสถานศึกษาของคณะผู้บริหาร และความร่วมมือร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ทำให้สถานศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน จึงส่งบุตรหลานมาศึกษาในโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง ด้วยความไว้วางใจด้วยดีตลอดมา โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง นำโดยคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาทุกท่าน จะยึดมั่นในอุดมการณ์จรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข สู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา มีคุณธรรมตามลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานความเป็นไทย เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป